สิบเอ็ดบทสวดมังคลาสุตังอเสวนาจะพารานางปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางเอตามังคลามุตตะมังปฏิรูปรเทสวาโสจะปูเพจะกะตะปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจะเอตามังคลามุตตมังพาหุสัจจันจะสิปันจะวินโยจจสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตามังคลามุตตมังมาตาปีตุ อุปทานังป,ปุตตะทาราสังฆโหาอานากลาจากรรมันตาเอตามังคลมุตตะมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตากานันจะสังฆโหาอานาวชานิกรรมานิเอตามังคลมุตตมังอาราตีวิราตีปาปามาชาปาณาจาสัญญโมอัปมาโทจธรรมเมสุเอตามังคลมุตตะมังคาระโวจะนิวาโตจ สันตุทีจะกะตันยุตากาเลนะธรรมะสาวนางังเอตามมังคลามุตตะมังขันตีจะโสวะจะสตาสมาณะสมานานันจะทัสนงังกาเลนะธรรมะสากัจฉาเอตามมังคลามุตตะมังตบโปจะพรหม,มจาริยันจะอริยสัจณจะทัสนงังนิพานะสัจฉิกิริยาจะเอตามมังคลามุตตะมัง พุทธะโลกะธรรมเมหิจิตตังยะสะนกรรมปติอากังอะโสกังวิระชังเขมังเอตามังคลมุตตมังเอตาที่สานิกตวานะสัพพัทธะมะปราชิตาสัพพัทธะโสถิงขะฉันติตันเตสังมังคะบังคะมุตตะมันติยังกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสเคสุวายัง ราตนังปณีตังนะโนสมังอัธิตาถาะเตหิะเตนะอิธรมปิพุทเทราตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราชังอะมะตังปณีตังยะทัชชาสักกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสะมาธิกินจิ อิทัมปิธัมเมราตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยพุทธาเศธโถปร,ริวันนยีสุจริงสมาธิมานันตริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมราตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยบุคลาอัฏฐสตังปะสถาจตาริเอตานิยุคานิโหตุโหติ เททคิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเคราตนางปณีตังเอเตนสัจเจนาสุวัติโหตุเยสุป,ปะยุตตามนาสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนนำหิเตปฏิปตาอามตังวิไคหะกลธามุทานิผู้ติงพุนชมานา อิธรมปีสังเคราตนางปณีตังเอเตนาสัจเจนาสุวัติโหตุขีนางปุรานางนาวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตายะติเกพวิศพระวสมิงเตขีนาพีชาวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายะถายามปฏิโปอธรมปิ สังเคระตะนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปรชาอัตตะทานตัสะโปสสะนิจังสัญญะตะจาริโนเนวะเทโวนะคันทพนะมาโรสหพรหม,มนาชิตังอปะชิตังกะยิราตถารูปัสะฉันตุโน ภาสิตะมีทางเตนพาพระขาวตาชาณนตาปัสตาอะระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุสสะเวณมาปารามะปาร,รายะมาอิติกิรายะมาปะตะกะปิตะกะสัมปะเทนะสัมปะเทนะมาตักกะเหตุมานายฆ่เหนะมาอาการะปร,ะริวิตักเกณะมา ทิฏฐินิชานักขันติยามาขันติยามาพระพระรูปตะยะมาพระพระรูปะตายามา,พา,พา,า,า,มาสามาโนโนครุย่าทาตุเมเหอตตะนาวชาเนยาธะอิเมธรรมาอากุสลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวินยคขรหิตาอิเมธรมาสมาตาสมมาทินนาอหิตายะ ทุกขายะสังวัตตันติอาทะตุเมเหปะชะเหยยทยทายะทาตุมเหอัตะนาวชาเนยยาทาอิเมธรรมมากุสลาอิเมธรรมมาอนะวชาอิเมธรรมมาวินยุปสัทสาอิเมธรรมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอาทะตุเมเหอุปะสัมปัชชะ วิหะเรยาถาติอุปนิยติชีวิตะมัปปามายุงชารูปะนิตาสะณะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปฆมาโนปุญญานิกะยิราถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมัปปามายังชารูปะนิตาสะณะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปฆมาโน โลกามิสังปะชาเหสันติเปกโขโยทะกาเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตาสาตังตัสะเปตัสะสุขายาโหติยังชีวะมาโนปะกะโรติปุญญงธรรมโมหาเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเน นาทุกขติงคัชติธรรมาจารีสัเพสังขาราอนิจาติยะธาปัญญายะปสติอัฏฐพินนิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยะาปัญญายะปสติอาฏฐนิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสัเพธรรมาอนัตตาติยะธาปัญญายะปสติ อาหะนิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาอปันนะกัฏถานะเมเกเทุติยังอาหุตากิกาเอตะธัญยาเยมทาวีตังคันเหยยะอปันนะกรพาหุงเวสารนางยันติปัภะตานิวนานิจะอารามะลุขเจตยานิมนุษสาพยชัช พยะตัดชิตาเนตังโขโสเนตังโขสรารนังเขมังเนตังสรารณมุตตะมังเนตังสรารณมาคามะสภาพทุกขาปมมุดจติโยจะพูดทันจะทำม,มันจะสังคัจานจะสารนังขะโตจะตารีอริยะสัจจานิสัม,มัปปัญญา,าปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทะทุกขาาาัสะจะอติกมังอริยานจะอาจถังขิกัง ทุกขูปะสมะัมมาคามินงังเอตังโขสาระมะเขมังเอตังสาระมุตตะมังเอตังสาระมาขมะทุกสภาพทุกขาประมุจดจติอตีตังนานวาข้าเมยยะน้าปะติกังเขอนาคตังบุคคลใดไม่ควรคำนึงบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ญาตท่าตีตามปะฮีนันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธรรมังตัตถะวิปัสสติอาสังหะอาสังหิรังอาสังกุปังตังวิทัมะวิถามมะนุภูหะเย กบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่ค่อนแคนในธรรมนั้นนนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุกป่งเถิดอัจเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามารณงสุเวพึงทำความเพียรเสียวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังฆะรันเตณะมะหาเสเนณะมะจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาระมาตาปิงอโหรตะมาตันทิตังตังเวพทเทกะระโตติสันโตอาจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล ชลาทำมมหิชรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาที่ทำมมหิพญาทิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทำมมหิสรารนังมระนังอานาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมป,ปิเยหิมะนาเปหินานาพาโววินาพาโว เราจะร่าเว้นความเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกโกลมิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมบางกริสามิกัลยานังวาปาปะกังวาตัสะทายาธาพระวิสามิ เราทํากรรมในไ,ไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวางอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดทุกขปัตตาจะนิทุกขาจะยับผัดจะยับปัตปตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอําเหหิสามพัสตังปันปุญยะสามปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพเพสัมสัพพะสามปติสิทิยาทานังท่าทันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพะทาภาวานาพิราตาโหนตุขฉันตุเทวตาฆตาสัพเพพุธทธาพระลปัตตาปัจเจกาน,านันจะยัง พลังอารหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัปประโสหันธรมยังปฏตติทานะคาถาโยระนามเสยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปขะเรโพธิฆาเรตหิงต่หิงตาธรรมะทานนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหาระมันทะเลเทราจมัชา นวากาจะพิกโวสารามิกาธานะปฏิอุปาสากาคามาจะเทสานิฆามาจะอิสลาสัป,ปานะภูตาสุขิตาพระวันพระวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะอันท่าสามพาวาสังเสทาชาตาอัาโวปะปาสติปาติกานินยานิกังธรรมะวรังปฏิจเต สเปปิทุกขัสะกโรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธรัรมโมธัมมัทธาราธัมมัทธา,าจปุคลาสังโคโหตุสามัคโควะอัฏฐานจะหิตายาจะอัมเหรักตุสัธรัรมโมสัเพปิธัมมะจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยป,ปะเวทิเต หันธมยังปฏิทานคาถาโยพระนามเสปุญ,ญาสิธานิกะสัตกะตัสะยานัญญานิกะตานิเมเตสัญจะพาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมะมานาาเยปิยาคุณวันตาจะาไมหังมาตาปิตาทโยทิฐาเมจาปะยะทิฐาวา อันเยมัชะตะเวริโนสัตตาติดฐันติโลกสมิงเตภูมมาจตุโยนิกาปาเจกะจตุโอการาสังสรันตาภวาพาเวยาตังเยปติทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มายาทินานาณปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาหนตุอเวราสุขะชีวิโนโเขตมัปะทัญญะปปโปนตุเตสาสาสิทชะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักกู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบให้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นพ่อเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพาเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพาเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพพิวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อ,อนุโมทนาแล้วก็โปรด อำ่ำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพาะกล่งภัยรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพญายาสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จัดจัดสร้างแนนนาคตขอจงเปรียมด้วยอนุภาพแห่งภาพอริสและคำมงคลในภาคคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิุ